ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านโพนงามหนองตุ เป็นสถานศึกษาขนาดกลางสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวนพรัตน์ สุวรบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนงามหนองตุ โรงเรียนบ้านโพนงามหนองตุได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน สาม ห้องเรียน ดำเนินงานอย่างเป็นระบบตามองค์ประกอบห้องเรียนสีขาว มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ทั้งในระดับสถานศึกษาและห้องเรียน ห้องเรียนสีขาว แต่ละห้องเรียนแบ่งออกเป็นมาตรฐานสี่ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายที่หนึ่ง ฝ่ายการเรียน มีหน้าที่ช่วยเหลือในด้านวิชาการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเรียนการสอน การส่งงาน การแข่งขันทางวิชาการ แก้ไขช่วยเหลือและให้คำแนะนำ นักเรียนทุกคนในห้องเรียนจะต้องทำแหล่งเรียนรู้และป้ายนิเทศในห้องเรียน ฝ่ายที่สอง ฝ่ายการงาน มีหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อยทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ดูแลรักษาของมีค่า ป้องกันอุบัติเหตุภายในห้องเรียน จัดสภาพสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าอยู่น่าเรียน ฝ่ายที่สาม ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่สำรวจและจัดทำข้อมูลพฤติกรรมเสี่ยงของเพื่อนในห้องเรียน สอดส่องดูแลความเรียบร้อย รวมทั้งปัญหาส่วนรวมในด้านต่างๆ ฝ่ายที่สี่ ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน กิจกรรมในโรงเรียนเช่น กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันภาษาไทย การเข้าร่วมแข่งขันทางวิชาการ และการเข้าร่วมกิจกรรมกีฬาสีภายในเพื่อเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง มาตรฐานด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านโพนงามหนองตุ ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้งหมด สาม ห้องเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมประกวดห้องเรียนสีขาวดีเด่นประจำเดือน โรงเรียนบ้านโพนงามหนองตุได้จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด เช่น กิจกรรมดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โรงเรียนกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา โครงการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมศิลปะดนตรี กีฬา กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ รวมทั้งบูรณาการการเรียนการสอนเรื่องยาเสพติดกับรายวิชาอื่นๆ มาตรฐานที่ สอง มาตรฐานด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านโพนงามหนองตุ ได้ดำเนินการตามมาตรฐานด้านการค้นหาผ่านการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้แบบประเมิน เอส ดี คิว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเก็บข้อมูลรายบุคคลของนักเรียนในการดูแลป้องกันช่วยเหลือเข้าถึงนักเรียนได้ทุกคน และมีการรายงานสำรวจการใช้สารเสพติดในระบบสารสนเทศเพื่อดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาผ่านระบบ ซี เอ ที เอ เอส มาตรฐานที่ สาม มาตรฐานด้านการรักษา โรงเรียนบ้านโพนงามหนองตุได้นำนโยบายบำบัดรักษาช่วยเหลือนักเรียน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษามาช่วยในการตรวจสอบให้คำแนะนำดังนี้ หนึ่ง ครูที่ปรึกษาคัดกรองและนำนักเรียนส่งต่อไปยังงานอนามัยโรงเรียน สอง งานอนามัยโรงเรียนดำเนินการติดต่อหน่วยงานภายนอกที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุข สาม นำนักเรียนส่งหน่วยงานภายนอกเพื่อบำบัด นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ณ ห้องปฏิบัติการโครงการโรงเรียนสีขาว เพื่อให้คำปรึกษาแก่นักเรียน มาตรฐานที่ สี่ มาตรฐานด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านโพนงามหนองตุ ได้มีการตั้งตู้เสมารักษ์จำนวนหนึ่งตู้ เพื่อรับแจ้งแหล่งมั่วสุม จำหน่ายเสพหรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักเรียน นอกจากนี้โรงเรียนยังจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วย มาตรฐานที่ ห้า มาตรฐานด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านโพนงามหนองตุ ได้กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์มาตรการต่างๆ โดยมุ่งการดำเนินยุทธศาสตร์การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในโรงเรียน สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงานและห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลเพน สถานีตำรวจภูธรเพน องค์การบริหารส่วนตำบลเพน ความร่วมมือจากเครือข่ายผู้ปกครองและชุมชน โดยสถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายดังนี้ หนึ่ง ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลเพน ในการให้บริการตรวจสุขภาพนักเรียน การให้ความรู้เรื่องปัญหายาเสพติด สอง ความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรเพนในโครงการการศึกษาต่อต้านยาเสพติด สาม ความร่วมมือจากเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน เพื่อการสนับสนุนการศึกษาของโรงเรียนและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สี่ ความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลเพน สนับสนุนงบประมาณและการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเช่น กิจกรรมวันปีใหม่ และกิจกรรมวันเด็ก สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามประเมินผล สรุปรายงานผลโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบหก สุดท้ายนี้โรงเรียนบ้านโพนงามหนองตุขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก